สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟแอลเบียนกันครับ สโมสรฟุตบอลไบรตันแอนด์โฮฟแอลเบียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน คริสตศักราช 1901 ที่ผับชื่อ Seven Stars ในเมืองไบรตัน โดยมีฉายาว่า The Seagulls หรือนกนางนวล เนื่องจากที่ตั้งของเมืองอยู่ริมทะเลครับ 1. ช่วงก่อตั้งและยุคแรก 1901 ถึง 1970 1901 ก่อตั้งสโมสรในชื่อ Brighton and Hove United ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Brighton and Hove Albion อย่างรวดเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับสโมสรท้องถิ่นอื่น ๆ ครับ 1902 ย้ายไปใช้สนามเหย้าแห่งตำนาน คือ Goldstone Ground 1910 คว้าแชมป์ระดับประเทศรายการเดียวของสโมสรในขณะนั้น คือ FA Charity Shield ปัจจุบันคือ Community Shield ด้วยการเอาชนะแชมป์ลีกอย่างแอสตันวิลล่า 1-0 ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ 1920 ได้รับการเลือกให้เข้าร่วมแข่งขันในระบบฟุตบอลลีกในดิวิชั่น 3 เซาท์และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในดิวิชั่นนี้จนกระทั่ง 1957 ถึง 1958 คว้าแชมป์ดิวิชั่น 3 เซาท์ได้สำเร็จ และเลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่น 2 2. ยุคทองสั้นๆ และรอบชิงชนะเลิศ เอฟเอคัพ 1970 ถึง 1983 ปลายทศวรรษ 1970 เป็นช่วงเวลาที่สโมสรเติบโตอย่างรวดเร็ว 1979 ภายใต้การคุมทีมของอลัน มัลเลลี่ อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษ ไบรตันสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศดิวิชั่น 2 และเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษ ดิวิชั่น 1 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร สโมสรโลดแล่นอยู่ลีกสูงสุดได้ 4 ฤดูกาล 1983 เป็นฤดูกาลที่น่าจดจำในยุคแรก แม้สโมสรจะตกชั้นจากดิวิชั่น 1 แต่กลับสร้างประวัติศาสตร์ โดยการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เอฟเอคัพได้เป็นครั้งแรก โดยพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นัดชิงชนะเลิศจบลงด้วยการเสมอ 2-2 ทำให้ต้องแข่งใหม่ รีเพลย์ ในนัดรีเพลย์ไบรตันพ่ายแพ้ไป 1-4-0 ประโยคเด็ดในตำนานของไบรตันเกิดขึ้นในนัดแรก เมื่อกอร์ดอนสมิธศูนย์หน้าตัวเก่งหลุดเดี่ยวในนาทีสุดท้าย และผู้บรรยายพูดว่า "And Smith must score" แต่เขายิงพลาดทำให้ทีมพลาดโอกาสคว้าชัยชนะในนัดแรกไปอย่างน่าเสียดายครับ 3. ยุคมืดและการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด 1983 ถึง 2000S 1983 ถึง 1996 สโมสรประสบปัญหาด้านการเงินและผลงานตกต่ำอย่างต่อเนื่อง มีการตกชั้นหลายครั้ง จนร่วงลงไปอยู่ดิวิชั่น 3 ระดับ 4 ในปี 1996 1997 เป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด สโมสรต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในฟุตบอลลีกอาชีพ และเกือบจะตกชั้นไปในระดับกึ่งอาชีพ Conference League ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล 1996 ถึง 1997 โดยต้องเสมอเฮียฟอร์ดยูไนเต็ดให้ได้ ซึ่งพวกเขาก็ทำได้สำเร็จครับ 1997 ปัญหาใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นเมื่อ สนาม Goldstone Ground ถูกขายโดยเจ้าของสโมสรที่บริหารผิดพลาดทำให้ไบรตันต้องกลายเป็นสโมสรที่ไม่มีสนามเหย้าเป็นของตัวเองเลยครับ 1997 ถึง 1999 ต้องย้ายไปเล่นที่สนาม Priestfield Stadium ของสโมสรจิลลิงแฮม ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 170 กิโลเมตร ทำให้แฟนบอลต้องเดินทางไกล 1999 ถึง 2011 ย้ายมาใช้สนาม Withdean Stadium ซึ่งเป็นสนามกรีฑาชั่วคราว มีข้อจำกัดเรื่องความจุและสภาพสนาม แต่ก็ช่วยให้ไบรตันได้กลับมาเล่นในเมืองตัวเองอีกครั้ง 4. การฟื้นฟูภายใต้โทนี่บลูม และการกลับสู่ลีกสูงสุด 2009 ถึงปัจจุบัน 2009 โทนี่บลูม แฟนบอลตัวยง และนักธุรกิจท้องถิ่น เข้ามาเป็นผู้อำนวยการสโมสร ต่อมาเป็นเจ้าของ โดยทุ่มเงินลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง 2011 ความฝันของแฟนบอลก็เป็นจริงเมื่อ สนามกีฬาฟาร์เมอร์ หรือ The American Express Community Stadium Amex สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วทำให้ไบรตันมีสนามเหย้าที่มาตรฐานและเป็นของตัวเองอีกครั้ง 2011 คว้าแชมป์ลีกวัน ระดับ 3 และเลื่อนชั้นขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพ 2017 ภายใต้การคุมทีมของคริสฮิลตัน ไบรตันจบอันดับรองชนะเลิศในลีกแชมเปี้ยนชิพ และเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จทำให้ได้กลับสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้งหลังจากหายไปถึง 34 ปี ยุคพรีเมียร์ลีก ไบรตันสร้างชื่อเสียงในฐานะสโมสรที่มีการบริหารจัดการที่แบบอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการซื้อขายนักเตะ ใช้ระบบข้อมูลและการวิเคราะห์ขั้นสูง ในการคัดเฟ้นนักเตะที่มีศักยภาพสูงจากทั่วโลกมาพัฒนาและขายต่อในราคาสูง เช่น มอยเซส ไกเซโด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มาร์ค กูกูเรรา การเลือกผู้บริหารทีม เลือกผู้บริหารทีมที่มีวิสัยทัศน์ด้านฟุตบอลที่ชัดเจน และมีปรัชญาการเล่นที่ทันสมัย เช่น เกรแฮม พอตเตอร์ โรเบโต เดแซบี 2023 ภายใต้การคุมทีมของโรเบโต เดแซบี สโมสรสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการจบอันดับ 6 ในพรีเมียร์ลีก และคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันยูฟ่ายูโรป้าลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจึงเป็นสโมสรที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของนักสู้ ผ่านช่วงเวลาที่เกือบจะล้มละลาย ไร้สนามเหย้า จนกระทั่งผงาดขึ้นมาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้รับการยอมรับในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันครับ จากรากฐานที่แข็งแรง และการบริหารงานที่ชาญฉลาด
5. เจาะลึก วิกฤตการณ์โกลสโตนกราวและการอยู่รอดหวุดหวิด 1990 ช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ 1990 ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ซึ่งเป็นช่วงที่สโมสรเกือบจะถูกยุบเลิก แล้วต้องออกจากฟุตบอลลีกอาชีพครับ การขายสนามโกลสโตนกราว 1997 สนามเหย้าแห่งประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปี 1902 แฟนบอลไบรตันเติบโตมาพร้อมกับสนามโกลสโตนกราว การบริหารที่ผิดพลาด ในยุคของประธานสโมสร บิล อาเชอร์ และผู้บริหารคนอื่น ๆ สโมสรประสบปัญหาหนี้สินมหาศาล และในปี 1997 ผู้บริหารชุดนั้นได้ตัดสินใจขายสนามโกลสโตนกราวให้กับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อนำเงินมาปลดหนี้ โดยที่ไม่มีแผนสำหรับสนามเหย้าแห่งใหม่ที่ชัดเจน การประท้วงของแฟนบอล การขายสนามทำให้เกิดความโกรธแค้นอย่างรุนแรงในหมู่แฟนบอล พวกเขาจัดกิจกรรมประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร เช่น การบุกเข้าสนามโกลสโตนกราวเพื่อขับไล่เจ้าของและผู้บริหารชุดนั้น ความสำเร็จของแฟนบอล ในที่สุดกลุ่มแฟนบอลที่นำโดย ดิกไนท์ก็สามารถระดมเงินเพื่อเข้าซื้อและควบคุมสโมสรได้สำเร็จ แต่ปัญหาคือสนามเหย้าได้ถูกขายไปแล้ว การเป็นคนไร้บ้านและการหนีตกชั้น สนามเหย้าชั่วคราว ไบรตันต้องกลายเป็นสโมสรที่ไม่มีสนามเหย้าเป็นของตัวเอง ต้องย้ายไปเล่นที่พรีสฟิลด์สเตเดียมของสโมสรจิลลิงแฮมเป็นเวลา 2 ปี 1997 ถึง 1999 ซึ่งสร้างภาระอย่างหนักให้กับแฟนบอล และลดรายได้ของสโมสร การหนีตกชั้นครั้งสำคัญ 1997 ในช่วงที่ทีมกำลังย่ำแย่ทางการเงิน และไร้สนามเหย้า ผลงานในสนามก็ตกต่ำถึงขีดสุด ฤดูกาล 1996 ถึง 1997 ไบรตันต้องลงเล่นนัดสุดท้ายกับเฮียฟอร์ดยูไนเต็ด โดยที่ผลแพ้ชนะของคู่นี้จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะต้องตกชั้นจากฟุตบอลลีกไปสู่ลีกกึ่งอาชีพ ถ้าแพ้ไบรตันจะตกชั้นและอาจถูกยุบสโมสร ไบรตันสามารถบุกไปเสมอเฮียฟอร์ดได้ 1-1 ทำให้พวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นไปได้อย่างหวุดหวิด และยังคงสถานะสโมสรฟุตบอลอาชีพไว้ได้ครับ 6. เจาะลึก ยุคโทนี่บลูม และโมเดลสโมสรที่ยั่งยืน 2009 ถึงปัจจุบัน การเข้ามาของโทนี่บลูมในปี 2009 คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร เขาคือแฟนบอลไบรตันตั้งแต่เด็ก และเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในการพนันกีฬา Proprietor Gambler ซึ่งทำให้เขานำเอาความคิดด้านสถิติ และข้อมูลมาใช้ในการบริหารสโมสร การสร้างสนามฟอร์เมอร์และฐานที่มั่นคง The American Express Community Stadium หรือ Amex เป็นโครงการเรือธงภายใต้การนำของบลูม ซึ่งเปิดใช้งานในปี 2011 ถือเป็นการสิ้นสุดช่วงเวลา 17 ปี ที่ไร้สนามเหย้าที่เหมาะสม การมีสนามใหม่ที่ทันสมัยทำให้รายได้ของสโมสรเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด การลงทุนในศูนย์ฝึกซ้อม บลูมลงทุนสร้างศูนย์ฝึกซ้อมและอะคาเดมีที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษ คือ American Express Elite Football Performance Center ที่ Lancing โดยเน้นที่การพัฒนาเยาวชน และใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์การกีฬา โมเดล Build and Sell ที่เป็นแบบอย่าง ไบรตันเป็นที่รู้จักในฐานะสโมสรที่ใช้การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics ในการตัดสินใจเกือบทุกด้าน โดยเฉพาะการสรรหานักเตะ ซึ่งนำไปสู่โมเดลธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั่นคือ การหาเพชรในตม ทีมแมวมองและนักวิเคราะห์ข้อมูล Data Scientist จะค้นหานักเตะดาวรุ่งจากลีกทั่วโลกที่มีสถิติ และศักยภาพสูงในราคาที่ไม่แพง การพัฒนานำนักเตะเหล่านี้มาพัฒนาต่อในระบบของสโมสร การทำกำไร ขายนักเตะออกไปในราคาสูง เมื่อพวกเขาพัฒนาถึงขีดสุด และเป็นที่ต้องการของสโมสรยักษ์ใหญ่ เช่น อีฟ บิซูมา มาร์ค กูกูเรยา อเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ มอยเซส ไคเซโด โมเดลนี้ทำให้สโมสรมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง และสามารถแข่งขันในพรีเมียร์ลีกได้อย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินของเจ้าของทีมเพียงเท่านั้น ความสำเร็จในยุคใหม่ 2017 เลื่อนตั้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีก 2019 ถึง 2022 ยุคกราแฮมพอตเตอร์ เริ่มต้นสร้างปรัชญาการเล่นที่เน้นการครองบอลและเกมรุกที่สวยงาม แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของอันดับ แต่ได้สร้างรากฐานของสไตล์ฟุตบอลที่ชัดเจน 2022 ถึง 2024 ยุคโรเบโต เดแซบี พัฒนาสไตล์การเล่นให้ดุดันและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนสามารถจบอันดับ 6 ของพรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาล 2022/2023 และคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูโรป้าลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 2024 ถึงปัจจุบัน ยุคฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์ ดึงโค้ชอายุน้อยเข้ามาสานต่อปรัชญาของสโมสร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไบรตันให้ความสำคัญกับระบบและโครงสร้างมากกว่าชื่อเสียงของผู้จัดการทีม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจึงเป็นเรื่องราวของการฟื้นคืนชีพจากความล่มสลาย สู่การเป็นสโมสรฟุตบอลที่ก้าวหน้าที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษ ด้วยการใช้สติปัญญาและข้อมูล
7. บุคคลสำคัญและตำนานผู้กอบกู้ ประวัติศาสตร์ไบรตันถูกกำหนดโดยผู้คนที่ต่อสู้เพื่อสโมสรในยามวิกฤต และผู้ที่นำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จ ตำนานยุคทอง อลัน มัลเลอรี อลัน มอลเลอรี โค้ชผู้สร้างประวัติศาสตร์ 1976 ถึง 1981 มัลเลอรี่คือผู้ที่เปลี่ยนไบรตันจากทีมดิวิชั่น 2 ที่ธรรมดา ให้กลายเป็นสโมสรที่ขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในปี 1979 คำพูดที่เป็นแรงบันดาลใจ เขาโด่งดังจากคำพูดที่ท้าทายแฟนบอลและนักเตะว่า "If you stand still, you die." ถ้าคุณอยู่นิ่ง ๆ คุณก็ตาย ซึ่งเป็นการผลักดันให้ทุกคนทะเยอทะยาน วีรบุรุษ 1983 เขาคุมทีมลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศ เอฟเอคัพ ปี 1983 กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าทีมจะตกชั้นไปในฤดูกาลเดียวกัน แต่ชื่อของเขายังคงเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในยุคแรกของสโมสร ผู้กอบกู้ในยุคมืด ดิกไนท์ แฟนบอลผู้กลายเป็นประธาน เมื่อสโมสรถูกขายสนาม และกำลังจะล้มละลายในปี 1997 ดิกไนท์ซึ่งเป็นแฟนบอลไบรตันตัวยง ได้ระดมเงินเพื่อเข้าซื้อและควบคุมสโมสรจากผู้บริหารชุดเก่าที่บริหารผิดพลาด ช่วงเวลาที่สนามวิสดีน 1999 ถึง 2011 เขามีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้ไบรตันได้กลับมาเล่นที่สนามวิทดีนสเตเดียม สนามกรีฑาชั่วคราวในเมืองไบรตัน ถึงแม้จะเป็นสถานที่ที่จำกัด แต่ก็เป็นชัยชนะทางด้านจิตใจครั้งใหญ่ ผู้วางรากฐาน ไนท์ทำหน้าที่เป็นประธานสโมสรในช่วงที่ยากลำบากที่สุด จนกระทั่งสโมสรมีเสถียรภาพมากพอที่โทนี่บลูมจะเข้ามาเทคโอเวอร์และสานต่อวิสัยทัศน์ในปี 2009 ไนท์จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตสโมสรไว้ ไม่ให้หายไปจากสารระบบ กัปตันในตำนาน บรูโน่ ซาวตอ สัญลักษณ์ยุคใหม่ แบ็คขวาชาวสเปนรายนี้ ย้ายมาอยู่กับไบรตันตั้งแต่ปี 2012 และเป็นกัปตันทีมคนสำคัญที่นำทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ในปี 2017 ความผูกพัน เขาเป็นที่รักของแฟนบอลอย่างมาก เนื่องจากเป็นผู้นำและความทุ่มเทให้กับสโมสร จนกระทั่งแขวนสตั๊ดและทำงานในทีมงานโค้ชต่อมาอีกหลายปี 8. ความบาดหมางแห่ง A23 คู่ปรับสำคัญคริสตัลพาเลส คู่ปรับสำคัญที่สุดของไบรตันคือคริสตัลพาเลส โดยมีความขัดแย้งนี้ถูกเรียกว่า The 23 Derby ตามชื่อถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างสองเมือง จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ไม่ใช่คู่ปรับดั้งเดิม ไบรตันไม่ได้มีคู่ปรับร่วมภูมิภาคที่ชัดเจนในระยะแรก เนื่องจากทีมที่ใกล้เคียงที่สุดก็อยู่คนละดิวิชั่น จุดชนวนในปี 1970 ความขัดแย้งนี้เริ่มขึ้นอย่างจริงจังในฤดูกาล 1976 ถึง 1977 เมื่อทั้งสองทีมต่างมีเป้าหมายในการเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 2 และมีการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กันอย่างดุเดือด การปะทะกันของโค้ช ความบาดหมางส่วนตัวระหว่างผู้จัดการทีมของทั้งสองฝ่าย ยิ่งเพิ่มเชื้อไฟ
ไบรตัน อลัน มัลเลรี คริสตัลพาเลส เทอร์รี่ เวนเนเบิลส์ อลัน มัลเลรีและเวนเนเบิลส์เคยเป็นเพื่อนร่วมทีม และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกัน การปะทะกันนอกสนามระหว่างผู้จัดการทีมที่มีอีโก้สูงทำให้การแข่งขันในและนอกสนามมีความตึงเครียดสูงมาก เหตุการณ์สำคัญ แมตช์ประวัติศาสตร์ 1977 ทั้งสองทีมต้องแข่งกันถึง 5 ครั้งในฤดูกาลเดียว ลีก 2 นัด เอฟเอคัพ 3 นัด โดยนัดที่ 5 ที่แข่งกันใหม่ เต็มไปด้วยความวุ่นวาย จนเกิดเหตุการณ์ที่มอลเลอรี่เข้าไปหาแฟนบอลพาเลสที่ขว้างธนบัตรใส่เขา และหยิบธนบัตรเหล่านั้นขึ้นมากำไว้ แล้วโยนกลับพร้อมกับชูนิ้วกลางให้แฟนบอลฝั่งตรงข้าม ซึ่งกลายเป็นภาพในตำนานที่แสดงถึงความบาดหมางนี้ ความบาดหมางนี้ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปัจจุบัน และทุกครั้งที่ไบรตันพบกับคริสตัลพาเลสถือเป็นนัดสำคัญที่สุดของฤดูกาลสำหรับแฟนบอลนกนางนวลเสมอ
9. การผงาดสู่เวทียุโรป 2023 ถึง 2024 ความสำเร็จครั้งล่าสุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไบรตันคือการได้ไปเล่นในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกหรือ UEFA ยูโรปาลีกในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 122 ปีของสโมสร สู่ยูโรปาลีก ผลงานในพรีเมียร์ลีก 2022 ถึง 2023 ภายใต้การคุมทีมของโรเบโต เดแซบี ไบรตันโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 6 ในตารางพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำได้ในลีกสูงสุด การสร้างประวัติศาสตร์ การจบอันดับที่ 6 ทำให้พวกเขาคว้าโควต้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรป้าลีกได้โดยตรง สร้างความปิติยินดีให้กับแฟนบอลที่รอคอยช่วงเวลานี้มานานหลายสิบปี การสร้างประติบำนานครั้งแรกในเวทียุโรป รอบแบ่งกลุ่มหรือ Group Stage ไบรตันถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งร่วมกับ มาร์เซย์ ฝรั่งเศส อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ และ AEK Athens กรีซ การเริ่มต้น การประเดิมสนามในบ้านของพวกเขาที่ Amex Stadium ในรายการยุโรปนัดแรก จบลงด้วยความพ่ายแพ้ให้กับ AEK Athens 2-3 แต่หลังจากนั้นทีมก็เริ่มปรับตัวได้ สร้างความประทับใจ ไบรตันสามารถจบอันดับที่ 1 ของกลุ่มได้อย่างน่าทึ่ง โดยมีคะแนนเหนือกว่ามาร์เซย์และอาแจ็กซ์ที่เป็นทีมที่มีประสบการณ์ในยุโรปสูง ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพการเล่นฟุตบอลแบบเดเซอร์บี้บอลในระดับทวีป รอบแพ้คัดออก ทีมผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ก็ต้องยุติเส้นทางไว้เพียงเท่านั้น หลังพ่ายแพ้ให้กับโรมาจากอิตาลีทำให้การเดินทางในรายการยุโรปครั้งแรกของสโมสร เป็นไปอย่างน่าภาคภูมิใจ และเป็นรากฐานสำหรับอนาคต 10. วัฒนธรรมและอัตลักษณ์สโมสร อัตลักษณ์ของไบรตันไม่ได้มีแค่เรื่องของฟุตบอลสมัยใหม่ แต่ยังรวมถึงประเพณีและสัญลักษณ์ที่อยู่คู่เมืองชายทะเลแห่งนี้มานาน ฉายาและสัญลักษณ์ The Seagulls นกนางนวล เป็นฉายาที่รู้จักกันดีที่สุด และถูกนำมาใช้บนตราสโมสร โดยเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงเมืองไบรตันและโฮฟ ซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลซัสเซ็กซ์ สีของสโมสร ไบรตันใช้ชุดแข่งสี น้ำเงินและขาว หลายทาง หรือ Blue and White Stripes มาตั้งแต่ปี 1904 ซึ่งสีเหล่านี้ก็เป็นเอกลักษณ์หลักของสโมสรตลอดมา เพลงประจำสโมสร Good Old Sussex by the Sea เพลงนี้เป็นเพลงมาร์ชที่แต่งโดยวิลเลียม วอร์ด ฮิกส์ในปี 1911 หนึ่งปีหลังไบรตันคว้าเชลิตี้ชิลด์และได้เป็นเพลงประจำสโมสร ที่แฟนบอลร้องประสานเสียงกันอย่างกึกก้อง ทั้งที่ Goldstone Ground และ Amex Stadium จนถึงปัจจุบัน เพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความภาคภูมิใจในเขตซัสเซ็กซ์ สนามเหย้าแต่ละยุค Goldstone Ground 1902 ถึง 1997 เป็นหัวใจของสโมสรมาเกือบ 95 ปี การถูกขายสนามนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการรวมตัวของแฟนบอลเพื่อต่อสู้กอบกู้สโมสร Priestfield Stadium 1997 ถึง 1999 สนามเหย้าชั่วคราวที่จิลลิงแฮม ซึ่งแฟนบอลต้องเดินทางไปกลับกว่า 140 ไมล์ แต่เป็นช่วงที่แสดงให้เห็นถึงความภักดีอย่างไม่เสื่อมคลาย วิดดินสเตเดียม 1999 ถึง 2011 สนามกรีฑาชั่วคราวในเมืองไบรตัน ที่มีความจุจำกัดและถูกวิจารณ์เรื่องบรรยากาศ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการกลับบ้าน แม้จะเป็นบ้านที่คับแคบก็ตาม The Amex Community Stadium 2011 ถึงปัจจุบัน สนามเหย้าที่มันสมัยและเป็นทรัพย์สินของสโมสรอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการทำให้ไบรตันกลับมายืนในจุดที่แข็งแกร่งอย่างปัจจุบันครับ